อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็เป็นมื้อเตรียมงานอีกมื้อเนาะ เพราะว่า มันยังบ่แล้วเนาะ งาน งานก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะเราก็ พากันเตรียมเครื่องเตรียมของหั้นแหละเนาะยังบ่แล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สะดอนสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเนาะ เราสิเตรียมอันเครื่องสมบัติสมมาผู้ใหญ่เนาะ ที่เพิ่นมาร่วมงานหั้นแหละเนาะ ฝ่ายทาง ญาติเนาะคือว่า ทางฝ่ายชายเนาะเราก็เตรียมเครื่องเป็นเป็นเสื่อนอนแล้วก็เป็นหมอน หลายอย่างเนาะเป็นเป็นสิน นี่แหละเนาะสมมา ก็เราก็เตรียมสาวเขียวเพิ่นก็เตรียมเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ให้สาวเขียวเข้ากล้องนำเนาะ อืมเราก็ช่วยกันหลายหลายคนเนาะ แต่ว่าตอนนี้สาวขาวกับอันน้องหมีเพิ่นไปยายซองเนาะ เพราะว่ามันใกล้สิฮอดมื้อมันแล้วเนาะ <laughs> เราก็ยังแบบ วุ่นๆอยู่ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งเลยเนาะ อืมตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่องสมมาเนาะ สมมาผู้ใหญ่เนาะมัดเครื่องสมมา
มัดเครื่องเข้ามา
<laughs> นี่เจ้าสาวเราอยู่นี่
บ่ได้เห็นกันแต่โดน
ไม่ได้เห็นกันแต่โดน
มาบัดนี้กะ
<laughs>
เอาแล้ว
นี่กับป้าเนาะเพิ่นก็เคย อืมหมูสาวขาว <laughs> สาวขาวตอนนี้กำลังไป ยายบัตรเซิน ไปกับน้องหมีเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี อยากเห็นสาวเขียว <laughs> วันนี้เอามาถ่ายให้เบิ่ง
กำลังเตรียม
กำลังเกียม
เตรียมหลายอย่างเลย ยังบ่แล้ว
มัดเทียน
นี่
ใส่ไป
อาจจะตัวนี้ ภาษาเทียนคู่หนึ่ง
แม่เพิ่นก็เมื่อยวุ่นวุ่น <laughs>
มัน
นี่
เอ้ย
มีผ้าสลุง ก็มัดเทียนคู่หนึ่ง ใส่ อืม อยู่อยู่ข้างนอกก็กำลังเกียม เดี๋ยวเราสิไปถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
สามสิบสองสี่สิบ
ได้แล้วมันเรือกับ
มันเรือแล้วยักษ์ใหม่โลด
อืม
แม่
เงินกับผับผับผับยาว
สบายดี
สบายดี พี่น้องมื้อนี้กะเป็นมื้อเตรียมงานมื้อนี้กะเป็นมื้อเตรียมงาน
อืม วุ่นวุ่น
เออกระถึกอยู่เห็ดผูกแขนเจ้าเขียวเตรียมงานมื้อนี้ค่ะ
งานน้อย
เห็ดน้อยๆบ่ได้เห็ดหลาย
งานน้อย
ๆขางัวสามตัว
<laughs>
ไม่หัวอีกค่ะ
พี่น้อง F พี่น้อง เอฟ ซี มาร่วมยินดีกับสาวเขียวได้เด้อวัน
มาเด้อมาเด้
วันอาทิตย์เนาะวันที่สิบเก้า
อ หมูถือถือวันผิดวันที่สิบเก้า
มาเด้อไผกะ
ถือวันหยุดเลย
ถึกมือผักเลย
สละเวลามาเด้อ บ่ฮอดบ่ถึงกับ มา
คมแบบนี้
เออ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 แน่นอน
น้องหมากับเขาเฮือน ไอเกมนอนแล้วไอเกม นี่ มาเตรียมข้างนอกมีแต่ป้ามีแต่ลุงเนาะแล้วก็หมูอ้าย พอเสียวเนาะอี <laughs> หมูหมูหมูอ้ายเนาะหมูอ้ายไก่ สบายดีเด้
สวัสดี
สบายดี
อนามัยเด้อ
ไอ้ไก่ไอ้ไก่สบายดีแน่
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> มันเขินมันเคยเขากอกนะนี่ นี่ผลงาน เห็ดสอยกัน ดีแต่ว่าทางมันทางแล้วเนาะเป็นทางคอนกรีต เพิ่นกำลังโทรหาหมู่เพิ่นมาเฮ็ดซอยเนาะ อืม
เรียกก็แก่แหล้ว
ก็มาซอยหลายคน อืม ตู้เฮาอยู่นั่นเนาะ อันนั้นก็พอเสี่ยวเนาะ พอเสี่ยวเพิ่นมาเฮ็ดซอย
เอาน้ำรด จบแล้ว
อืม ทางเฮาดีแต่ว่าทางสบาย เป็นทางคอนกรีต มื้อเช้านี้เอาดินมาถอกเนาะ มาหัวเลย มาซอย อู้ลม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามเนาะแดดหนาว กองฟ้า อืม เฮ็ดหยังก่อนอันนี้นะ
เป็นยังเกาะ
หึ
เป็นยังไงเนี่ย
ห่อเงินสมบัติสมมาผู้เฒ่า
ฝ่ายยิงเหรอ
ห่อ
ฝ่ายหญิง
ห่อเงินสมบัติสมมาผู้เฒ่าผู้เฒ่าแม่เฒ่า
อืม
ห่อห่อธูปเทียนห่อห่อดอกไม้
อืม เฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่
ดอกหักไปสิ
แล้วมีคนจับกล้องให้ อืม เก็บเครื่องไปเมี้ยน เอาสิขนไป เมี้ยน ตืดตืด นี่นี่ <laughs> โหพ่อกับแม่ นะ เดี๋ยวเราสิตั้งกล้องไว้ อืมนี่ก็มีรายชื่อเนาะ ให้ เราเขียนเป็นชื่อเป็นชื่อไว้ วันนี้เราก็สิมาอันล้างถ้วยเนาะวันนี้เนาะ มาซอย
เมื่อวานนี้ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วล้างจานอันน่ะไว้จานที่เราสิแพ็คข้าวปุ้นหั้นเนาะ
ไอเกม
มาเด้อซ่อมมาเด้อ
สิมีคนเข้ากล้องอีกแล้ว
<laughs> ไอเกมไปได้ไหมเป็นคนจานสอยดอนไอเกม
เอาเบิดเลยเนาะมีแต่จานน้อยก็เอาล้างมาจานน้อย
เอาเสร็จก็ได้อาจารย์หน่อย
เสร็จเนาะเฮาคนออกมาเบิดแล้ว มีแต่เฮาสิมาล้าง มีหม้อข้าวปุ้นก็ยังบ่ได้ล้าง
หมอนำขับบุญ ช่องหมอเลย
อากาศหนาวๆสนามก็เย็นๆ มานะแม่แนวล่าง มีล่างนะมิ ล่างนะแม่ ล้างจานใส่อันนั้น มื้ออื่นเนาะเฮาน่าสิได้แพ็คข้าวปุ้นเนาะ
แพ็กตอนแรงแพ็กตอนแรงมืออื่น ตีกันเลย
อ๋อตอนที่เฮาถ่ายตอนที่เฮาเฮ็ดอัน อิหยังก็เอาเครื่องสมมามาค่ะเนาะ น้องมีกับสาวขาวเพิ่นไปยายซอ เพิ่นหาแต่มา
เกม
ค่ะพวกนักเนาะค่ะเนาะ
เอากระลักกระลัก เออเรื่องมันนะ
ไป ยอไปแล้วอันหนึ่งอีหลี เอามาถ่าย อันเฮาย่ออันดอกไม้เข้ามาไว้ข้างในเนาะแบบว่าเฮาย่านแบบถูกฝนแล้วก็ย่านหมาไปกัด
ดำนำหมอพะนะเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิได้เตรียมหั้นเด้
เออ ตอนตอน ตอนที่คนมาค่ะเฮาบ่ได้บอกเพิ่นเอามาข้างในเนาะ
อืม
อ้ายเฮาไปคนมาเอง <laughs> แต่ตอนนี้อ้ายเฮาบ่อยู่แล้ว ไปไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะ แกมาเปลี่ยนอันหลอดไฟให้ หลอดไฟขาดเนาะ ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนตอนค่ำ
เปลี่ยนกันตอนค่ำแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปคนอันเอาเข้าไปไว้ในเฮือนก่อนเนาะ จานเฮาก็ยังล้างบ่แล้วไปคนอันนั้นก่อน คนดอกไม้ ดอกไม้เป็นกระสอบเลย
เมื่อนี่
เตรียมตกแต่ง แต่ เดี๋ยวมือเพิ่นตกแต่งแล้วเฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ กล้ามเฮาใหญ่เลยเฮายอมเป็นกระเป๋า
ถ่ายรถนะ
ลากเละ ปักตักนักจริงๆ
หนีไปใส่เนาะ หนีไป
สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย